ภาค ตอน ไม่ทันแล้ว เฮ้อ ต้องทำงานกะดึกงี้กลับบ้านลำบากจัง
เธอก็ผูกวินกับใครสักคนสิพิมพ์ อย่างพี่อมรนั่นไงดูเขาเรียบร้อยดีนะ
น่าจะไว้ใจได้ อืม ก็ดีนะ บ
บรึน
ื น
หลังจากนั้นทุกวันตอนสี่ทุ่มพี่พี่อมรก็มารับฉันที่หน้าโรงงานทุกคืน
ถึงแล้วครับทุก ถึงแล้วครับคุณ
เขาไม่มีท่าทางหยาบคายฉันก็เลยผูกวินกับเขามาเรื่อยๆ สองสัปดาห์ผ่านไป นี่พิมพ์ฉันนั่งรถพี่อมรมาเมื่อตอนเย็นได้กลิ่นเหล้าจากตัวพี่อมรด้วยล่ะ ก็เลยถามเขาตรงๆ เขาก็รับว่าดื่มมา
แหม แย่จัง
พิมพ์กลับบ้านก็ระวังตัวด้วยนะ
อืม ซ่าซ่า ว้า ฝนตกแล้วแฮะ พี่อมรมารับมาแล้วรีบกลับดีกว่า
บรึน
ลื น อะ ฝนหยุดตกแล้วโชคดีจัง ว่าแต่วันนี้พี่อมรไม่พูดอะไรเลยแฮะ แปลกจัง
ตรุดตรุดพิมพ์ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ก็กำลังซ้อนรถพี่อมรน่ะสิ
ฟิว
มีอะไรหรือเปิ้ล
พิมพ์ฟังเปิ้ลดีๆนะ ถ้าตรงนั้นไม่มืดก็รีบลงมาจากมอเตอร์ไซค์ด่วนเลย
หาทำไมล่ะ
พิมพ์ทำใจดีๆนะ พี่อมรเพิ่งถูกรถสิบล้อปาดหน้าตอนหกโมงเย็น ตอนนี้เขาตายแล้ว
หาเป็นไปไม่ได้
เชื่อฉันลงเถอะ
นี่ฉันกำลังซ้อนพี่เขานะ ปิ๊บบูเออ พี่อมรหนูขอแวะร้านค้าได้ไหม จะไปไหนอีกมันช้าแล้วนะ เออ ช้ายังไงหรอ ทำไงโทรหาเปิ้ลดีกว่า เอ๊ะ ทำไมโทรไม่ติดเลยครับ เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย มันไม่ติดหรอก ไม่มีวันโทรติดแล้ว มันพูดอะไรของพี่ เมื่อกี้เปิ้ลยังโทรมาหาหนูได้เลยนะ มันไม่เหมือนกันแล้ว บืนเอี้ยง จอดรถทำไมล่ะพี่ เราหันหลังสิ หา โรงงานไฟไหม้ แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ ไม่ต้องทำอะไร เข้าเขาให้แวะมารับเธอไปด้วย ฮะ หนูไม่ไปหรอก
โรงงานไฟไหม้
เธอหนีออกมาไม่ทัน เราตายกันแล้วทั้งคู่นั่นแหละ เอารีบไปกันเถอะ ไม่ต้องแวะที่ไหนหรอก ไม่ทันแล้ว ฟูฟู อ้า